ว่านี่มันเป็นความจริงอย่างนี้เฮ้ความจริงเราก็ไม่ได้สงสัยหรอกเรื่องบุญเรื่องบาปตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นนรกสวรรค์เราก็ไม่ได้สงสัยเราตั้งแต่เป็นฆราวาสดังที่เราให้ฟังบ่อยครั้งว่าเราขอท่านพญายมมาบวชนั่นแหละนั่นแหละเป็นเหตุมหาเหตุของมันนั่นแหละ หรือว่ากลุ่มต่างๆจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาเราในสมัยก่อนๆหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นได้นะเราใช้คำนี้นะเพราะเราไม่มีญาณอย่างทราบว่าเออคนนี้เป็นญาติเราเอ้ยคนนี้เป็นญาติเราแต่เรายกธรรมยกวินัยขึ้นว่าเราเป็นญาติกันหมดนั่น สัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุเป็นญาติกันหมดนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นทั้งตายไอ้ทั้งไอ้จะบอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือว่าเป็นจิตวิญญาณก็ถือว่าเป็นญาติกันหมดไงนี่แหละญาติ ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันนะถ้าจะพูดถึงในพระสูตรนะนั่นเราเคยเป็นญาติกันหมดไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นผัวเป็นเมียกันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นวงศาคณาญาตินั่นเห็นไหมล่ะนี่ก็ถือว่าเราเป็นญาติกันหมด นี่ญาติญาติในการเวียนว่ายตายเกิดใกล้บ้างห่างบ้างเป็นธรรมชาติธรรมดาของมันนั่นแหละเราจึงมาเจอกันในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ ญาติของหลวงปู่ที่เป็นเทวดาคงจะมีนะเออมันจึงเป็นอย่างนี้ญาติของหลวงปู่ที่ตกนรกก็คงจะเยอะหลวงปู่จึงได้ไปเที่ยวนรกนั่นญาติของหลวงปู่เป็นพวกจิตวิญญาณก็คงจะเยอะ หลวงปู่จึงได้รู้ได้สัมผัสตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสโน่นนั่นญาติของหลวงปู่คงเป็นเปรตก็คงจะเยอะนะหลวงปู่จึงได้เห็นเปรตอยู่ที่บ้านบุหวายในสมัยก่อนนั่นแหละเราก็เห็นของเราอย่างนี้ญาติเราก็คงจะไม่ได้เกิดคงจะไม่ได้ทำบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยคงจะคอยลูกหลานผู้มีบุญที่จะมาโปรดเราคิดอย่างนี้นี้แหละเราจึงปรารถนาในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นจึงมุมานะบากบั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเมื่อได้ยินติศัพท์วัดเอ้ยถ้ำพระภูเก้าเราจึงดันด้นมาที่นี่ เพื่อต้องการรู้ต้องการเห็นด้วยความเป็นจริงว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ พอมาเห็นถ้ำก็อ้าวมันจะศักดิ์สิทธิ์เหรอมันก็ถ้ำเล็กๆเองเราคิดว่าอย่างนี้นะแต่พอ มายืนไอ้ปีนบันไดขึ้นไปพอไปอยู่ข้างในปั๊บเปลี่ยนความรู้สึก เกิดขนพองสยองเกล้าขนลุกขนชันเกิดปีติน้ำตาร่วงฮะเห็นไหมล่ะโหว่า เรานี่เชื่อว่าประมาทเองเพราะเรายังไม่ได้รู้ไม่รับรสชาติเราจะประมาทว่า ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ดีหรือไม่ดี ใช่ไหมล่ะ เราเป็นผู้ที่พูดด้นเดาเอาเองโดยที่ไม่ทราบว่ามันเป็นจริงแบบนี้แบบนี้นี่แหละ พอเราก็ไปกราบสวดมนต์ไหว้พระสักพักนะเจ้านั้นเขาไม่ขึ้นไปหรอกก็อยู่ข้างล่างแล้วก็นั่งอยู่ที่บันไดแล้วสมัยก่อนเป็นบันไดไม้นะบันไดไม้ตอนนั้นเขาก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกครูบาอาจารย์เห็นว่าเป็นสถานที่มหามงคลท่านก็เลยให้ช่างมาทำเหล็กขึ้นไปเลยเออก็ดีนะนี่แหละเราจะได้ผ่านไปผ่านมามากราบมาไหว้เป็นบุญตาบุญใจ นั่นแหละเป็นบุญที่เราได้พบสถานที่มหามงคลถ้ำพระภูเก้านี่เป็นปฐมธรรมของหลวงปู่นะที่ได้มาตั้งสัจจะอธิษฐานที่ถ้ำพระภูเก้าก่อนที่จะได้รับรสชาติในชนิดที่บอกว่าแน่ใจตายใจว่าเราจะต้องได้รู้อรรถรู้ธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งไม่สงสัยเมื่อโลกกระธาตุบันไหวแผ่นดินหรือแผ่นหินนี้กระเทือนเลื่อนลั่นพร้อมทั้งเสียงคล้องเสียงแสงด้วยครั้งดังกังวานขึ้นดังกังวานขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี่แหละเดือนธันวาคมนี่ครบรอบ เราจึงดั้นด้นมาวันนี้หาในในสถานที่มหามงคลเพื่อต้องการให้ครบรอบเป็น มหามงคลอีกปีหนึ่ง นี่เราพาลูกมาในปีนั้นก็เราก็มาในฤดูร้อนเราไม่ได้มาฤดูหนาวเออว่างตอนไหนเราก็มาตอนนั้นก็พาลูกพาหลานมาเยอะนี่นะในสมัยนั้นก็หลายปีแล้วละจะพูดถึงว่าตั้งแต่ปีโน่นตั้งแต่ปีเท่าไหร่ตั้งแต่ปีหกไอห้าสิบกว่าๆนั่นแหละที่พาลูกมาที่ถ้ำพระภูเก้านะนี่เป็นสถานที่ที่มหามงคลที่สุดนะยิ่งการเราไปนั่งภาวนาในถ้ำ เดี๋ยวนี้มันมีค้างคาวเข้าไปอยู่ เออสมัยก่อนนี่ ถ้ามีคิดว่าจะมีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมท่านก็คงจะเอาตาข่ายนะพอไล่ค้างคาวมาคงเอาตาข่ายมาปิดค้างคาวจริงจะเข้าไปไม่ได้แต่ข้างในมันก็ใหญ่นี่ก็นั่งได้ห้าหกคนได้อย่างสบายนะนั่งรอบไปจนจะนั่งมันก็นั่งได้แต่ที่ที่ตรงที่ปากทางเข้ามันเล็กๆเองเห็นไหมล่ะนี่แหละเป็นสถานที่มหามงคลนะนี่ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ทางไกลได้เห็นเอ้ยได้ยินได้ฟังเป็นสถานที่มหามงคลสุดๆร้อนๆนะนี่มาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาบ่ายแต่ก็ต้องอาศัยจุดบ้านป่าไม้งามเป็นสถานที่ที่จุดเริ่มต้นเราก็เลยแสวงหาเพราะนี่เราไม่เคยมาทีนะถ้าจะพูดถึงได้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นต้นมาเราไม่เคยกลับไปวัดนั้นเลยที่บ้านไอ้วัดป่าแม่งามถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่เราไปเพราะเราอยากจะให้มันสมบูรณ์อยากจะให้ลูกเห็นว่าเราอยู่ยังไงเรามายังไงมาเราไม่ได้เดินมานะนี่เขาพูดพูดให้ฟังว่าหลวงตาวางเขามาเยี่ยมญาติญาติอยู่ที่บ้านป่าแม่งามนี่แหละนั่นแหละก็เลยนั่งรถเนี่ยเก๋งของลูกชายหรือว่าของญาตินี่แหละนำพามา อยู่นี้ก็ประมาณห้าวันนะหลวงปู่ประมาณเอานะประมาณห้าวันนะเพราะว่า รถคันนั้นคอยอยู่ ก็จะกลับกับรถคันนั้นนั่นแหละเรื่องของเรื่องมันสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ถ้าจะบอกว่ามหามงคลที่สุดลองดูนะถ้าใคร มาจุดนี้ลองตั้งสัจจะอธิษฐานลองดูนะในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นว่าจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์หรือไม่อันนี้นี่เราพูดตามความจริงนะสันหลวงปู่นี่ได้เห็นแล้วว่าถ้ำพระภูเก้าจุดนี้เป็นสถานที่มหามงคลที่สุดมีหน้าพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดวัดตาดจึงมาสร้างวัดจุดนี้นี่แหละเป็นสถานที่มหามงคลนะไอ้ข้างบนก็ดังที่เราให้ฟังนี่หลวงปู่บุญมาสุชีโวนะเป็นที่ผู้สร้างวัดไอ้ข้างบนนะเป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมที่สุด ที่ดีที่สุดก็ว่าได้นี่หลวงตานี่ขึ้นไปวันนั้นก็มีแทงน้ำมีสระน้ำมีห้องน้ำห้องส้วมสมบูรณ์บริบูรณ์นะเราก็เลยว่าเออถ้าเรามีเวลาว่างๆเราจะขึ้นไปพักข้างบนนั่นเพราะเป็นสถานที่เก่าแก่ของพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่บุญมาสุชีบุตรทั้งอำเภอบ้านศรีฐาน เราก็เป็นเราก็อยู่ใกล้ๆกับท่านนะเราเป็นคนอำเภอคำเขื่อนแก้วอ่าเราก็ไปมาหาสู่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่วัดบ้านศรีฐานตลอดเอออยู่ที่บ้านศรีฐานตลอดใช่ไหมล่ะสมัยก่อนหลวงปู่บวรคณานุศาสตร์อยู่นั่นหลวงปู่พวงสุจินตริโยท่านก็อยู่ที่ยโสนั่นก็ไปมาหาสู่กันตลอดเพราะว่าในสมัยนั้นเจ้าคุณไอ้เจ้าคุณพวงนี่เป็นเจ้าคณะจังหวัดยโสธรเจ้าพระครูบวรคณานุศาสตร์นี่เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนะในสมัยนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วในสมัยที่หลวงปู่บรรพชาครั้งแรกก็นี่แหละเจ้าคุณพวงและพระครูบวรคณานุศาสตร์นี่เป็นผู้ที่บรรพชาอุปสมบทให้หลวงปู่แต่ที่เราก็ไม่ทราบเรื่องมรรคเรื่องผลแล้วก็บวชตามประเพณีอ่าเราบวชเพื่อตามประเพณีเท่านั้นแต่เราก็ดื่มด่ำนะถ้าจะพูดให้ฟังนะลืมดำในอัตในธรรมดื่มด่ำที่สุดนะ ไม่คิดที่จะสึกขาลาเพศออกมาแต่ด้วยมหาเหตุนี่แหละดังที่เราให้ฟังบ่อยครั้งว่าเราเกิดป่วยกระทันหันป่วยนี่รักษายังไงก็ไม่หายนั่นพอไปพิจารณาแต่ตองดูเราบวชเพราะอายุไม่ถึงยี่สิบ นับในครรภ์ อีกหลายเดือน เฮ้ยถ้าพูดตามตำราก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ภาคปฏิบัติมันไม่ได้ที่ จิตมันก็เลยพะวักพะวงพอเข้าใจไหมเมื่อจิตมันพะวักพะวงว่าไม่ได้ก็เลยได้เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ได้สึกขาลาเพศออกมาแต่ก็เตรียมตัวตลอดนะเพราะเตรียมตัวบวชอีกตลอดนะเพราะว่าดื่มด่ำในภาคปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้นในปีพศสองไอ้ในปีพศเท่าไหร่เลยลืมแล้วที่เราบรรพชาครั้งแรกนั่นน่ะเราก็โน่นไปถึงภูกระดึง ไปถ้ำเอราวัณไปภูกระดึง อ่าไป ไอ้ถ้ำผาคล้องไปหลายจุดนะในปีนั้นขึ้นภูกระดึงไปภาวนาที่ภูกระดึงแล้ว ก็ไปอุปถากหลวงปู่ชอบฐานสโมอยู่หนึ่งเดือนแต่ไม่ได้ไปทุกวันนะเป็นวันบางทีก็ไปไอ้ ต่อติดต่อกันหลายวันแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็ติดต่อกันหลายวันก็เป็นวันหนึ่งนั่นแหละในเดือนหนึ่งนั่นแหละ ได้อุปถากหลวงปู่ชอบฐานสโมสงน้ำให้ท่าน ขี่รถเข็นเข็นรถให้ท่านนั่งอยู่ข้างๆท่านเมื่อท่านรับญาติรับโยมเห็นอุปนิสัยของพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วมันอบอุ่นนะในความรู้สึกนั่นแหละเพราะว่าทำไมเราจึงไม่อยากศึกษาลาเพศมันอบอุ่นนะในความรู้สึกมันอบอุ่นนะในความรู้สึกมันอบอุ่นนะมันเหมือนกับพ่อกับแม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่เป็นร่มโพล่มใจให้เราแล้วเป็นอย่างนั้นแหละแต่เราก็ดังที่พูดให้ฟังนั่นแหละเราบวชยังไม่ถึงยี่สิบปีเราก็เคยเราก็เลยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องศึกษาลาเพศไปแต่จะไม่ลืมนะมีภาคปฏิบัติจะไม่ลืมที่หลวงปู่ชอบฐานสโมพูดว่าเอ้ยภาวนาดีเด้อมอมไม่เคยลืมนะทั้งที่เรานี่ถ้าจะพูดถึงนะถ้าจะพูดถึงเรื่องการภาวนานี่เราก็มันไม่รู้ภาษีภาษาอะไรมากมายนักหรอกแต่ว่า ช่วงนั้นที่เราไปหาหลวงปู่ชอบฐานสโมเนี่ย จิตของหลวงปู่ถ้าพูดถึงตามตำรานี่มันจะเป็นเพียงสอดรู้สอดเห็น แม้นจะนิ่ง นิ่งก็เป็นธรรมชาติเล็กๆไอ้เป็นธรรมชาติสั้นๆไม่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 ได้ยาว คือไม่ได้ดื่มด่ำไม่ได้ชุ่มเย็น พอนิ่งไปปั๊บก็ถอนออกมาสอดรู้สอดเห็นเห็นนั่นเห็นนี่อ่าเห็นจิตวิญญาณตายเก่าตายใหม่มันก็เห็นเห็นตั้งแต่นู่นนะนะมันเป็นข้อมันอย่างนั้นนะพอจิตมันรวมลงไปพอมันถอนขึ้นมามันก็เป็นตั้งแต่บรรพชาครั้งแรกเลยพูดให้ฟังนะนี่แหละพอเรามากราบหลวงปู่ชอบธนสโมท่านคงรู้ พอท่านรู้แล้วท่านก็เลยบอกว่าเออภาวนาดีได้มอม ท่านพูดแค่นั้น อยู่เป็นเดือนท่านไม่พูด มีแต่ยิ้มให้นั่นแหละนิสัยท่านท่านไม่ได้พูดนะและก็พระที่อยู่ด้วยที่อุปถากท่านนั่นท่านก็ไม่ได้พูดนะท่านก็ไม่ได้พูดด้วยนะท่านก็เฉยต่างก็ต่างเฉยเวลาไอ้เข็นรถไปรับโยมโยมเขาก็ถามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บท่านก็ตอบปุ๊บปั๊บแล้วก็จบนะท่านไม่ได้ไปพูดอะไรมากมายนักนะนั่นแหละเราก็เลยไม่เข้าใจเรื่องธรรมะ เป็นอุปนิสัยของพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นอย่างนั้นเราก็เลยไม่ได้ไอ้ไอ้ไอ้ได้ยินได้ฟังเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุดเรื่องผลเราไม่ได้ยินได้ฟังเลย เพราะไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะสอนหลวงปู่ท่านก็ไม่พูดนี่ท่านก็นิ่มนวลอ่อนโยนกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็จิบแค่นั้นแหละนั่นแหละความเมตตาของท่านครอบครอบครอบไปหมด นี่แหละถ้าถ้าจะพูดถึงว่าการที่มีครูมีบา ที่อบรมสั่งสอนเราได้ก็เป็นบุญหูบุญตาบุญใจของเรานะ เออถ้าหลวงปู่ได้เจอครูบาอาจารย์ สั่งสอนหลวงปู่ตั้งแต่โน่นตั้งแต่ที่บรรพชาครั้งแรกโอ้ย รับรองได้เลยว่าเราถึงมรรคถึงผลถึงมรรคถึงผลเราไม่ได้อยู่เป็นพระโกโลโกโสแบบนี้หรอกเราไม่ต้องมาต่อยต่อยแบบนี้หรอกปานนี้ สงเคราะห์โลกหรือว่าช่วยพระพุทธศาสนาได้มากแล้ว ไม่ต้องมาถูกดุดุด่าว่ากล่าวไม่ต้องมาถูกขาเรื่องแบบนี้หรอกเอ้ยปานนี้โอ้ย ได้ช่วยโลกช่วยสงสารช่วยประเทศชาติบ้านเมืองช่วยเหลือสถาบันเป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้วคือใจเราไงเป็นอย่างนั้นถ้าป่านนี้นะพูดถึงว่าถ้าป่านนี้ถ้าไม่ได้ศึกษาลาเพศถ้าได้มีคนอบรมบ่มนิสัยหรือมีครูบาอาจารย์อบรมบ่มนิสัยเรื่องมรรคเรื่องผลคงจะคงเส้นคงวาและคงจะอยู่ในเพศบรรพชาเพศบรรพชิตอยู่งั้น จนถึงปัจจุบัน แล้วคงจะทรงมรรคทรงผลแล้ว นั่นที่พูดให้ฟังคงจะเป็นกูเป็นบา สั่งสอนโลกและก็ช่วยเหลือพระพุทธศาสนาช่วยเหลือประเทศชาตินั่นแหละเทิดทูนสถาบันได้นานแล้วอันนี้โอ้ย แก่ชราภาพมากแล้วไม่ไหวแล้ว นี่หกสิบหกสิบกว่าปีแล้วนี่ใกล้แล้วใกล้จะตายแล้วนี่แหละเวลาสั้นๆอายุสั้นๆเราจึงมุ่งมานะบากบั่นบันเพื่อต้องการนำสิ่งของเอ้ยนำสถานที่มหามงคล ที่เราได้รู้ได้เห็นออกเผยแผ่ เพื่อต้องการให้ชาวพุทธเราเข้าใจว่านี่ หลักธรรมหลักวินัยที่สะอาดสะอ้านศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ถ้าสะอาดสะอ้าน จะต้องได้รับรู้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานี่เพียงแต่คิดอย่างนี้ ไม่ได้คิดว่าเพื่ออวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเลิศเลยอย่างนั้นไม่มีไม่มี เราไม่เป็นอย่างนั้น เราเพียงแต่ว่ามันมหัศจรรย์แท้หนอทำไมครูบาอาจารย์หมู่คณะ จึง ไม่เห็นความมหัศจรรย์ ที่หลวงปู่พูดคำนี้หลวงปู่ไม่ได้หมายความว่าครูอาจารย์หมู่คณะและท่านมหาทั้งหลายนะแต่พูดว่าทำไมไม่มีหมู่คณะครูบาอาจารย์เล่าเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้บ้างที่ภูนั้นบ้างภูนี้บ้างถ้ำนั้นบ้างถ้ำนี้บ้างนี่เราไม่ได้ยินได้ฟังไงเราได้ยินได้ฟังแต่สมัยหลวงปู่ชอบท่านนัสโมหลวงปู่ขะอนันลโยหลวงปู่มั่นภูริตาโตหลวงปู่เสากันตาสีโลหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมหลวงปู่แหวน สุจินโนนน สมัยนี้ไม่ได้ยินที่นี่แหละพอเราพูดไปปั๊บเขาก็ว่าเราบ้าเราบ้อง ว่าเราอวดอุตริก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่เข้าไปใกล้แต่เจตนาเราไม่มีเจตนาเพื่อต้องการให้พวกเราได้รู้ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาเหมือนถ้ำพระภูข้าวนี่เห็นไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะ เสียงกลองเสียงฆังดังกังวานดูที่กระเทือนหมดก็เพื่อหมด นี่หินที่ยาวๆนี่ก็เพื่อมเหมือนสั่นสะเทือนหมดพร้อมเสียงสังเสียงกลองเสียงฆังดังกระเทือนเลื่อนลั่นนั่นเห็นไหมล่ะ ถ้าได้ยินแต่เราเฉพาะคนเดียวก็เออเป็นอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ผู้ที่มาด้วยได้ยินก็เสียดายว่าสักขีพยานเราได้ตายจากเราไปไม่งั้นก็จะได้เห็นผู้ชายคนนี้เป็นสักขีพยานให้ แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สงสารแก่พระพุทธศาสนาได้ อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แต่นี้พูดเฉพาะเรา มันก็เลยไม่มีน้ำหนักเพราะสักขีพยานไม่มีแต่ที่หลวงปู่หลวงตาพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงทางนั้น ไม่มีคำว่าแปลกปลอมเอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นประกันนี่คือพูดตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ นั่นไม่ใช่ว่าเราพูดนี่ลอยๆพูดขึ้นนี่จะบอกว่าลวงโลกอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไม่มีในพระรูปนี้ไม่จริงไม่พูดพูดให้มันเลยแต่พูดแล้วมันไม่สามารถที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงที่เป็นพระสัทธรรมหลวงปู่ไม่พูดดีกว่า ไม่มี ที่จะบอกว่าละหลวมในธรรมในวินัยถ้าไม่เห็นก็ไม่พูดที่จะพูดได้ยังไงเพราะมันไม่เห็นแต่มันรู้มันเห็นแล้วก็พูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมล่ะพูดเพื่อเป็นประโยชน์ในพระพุทธศาสนาอยากให้ชาวพุทธเราพระเถรเณรชีบาติกานักปฏิบัติได้รู้ได้ทราบว่าโอ้สิ่งมหัศจรรย์ในพระพุทธศาสนาก็ยังหลงเหลืออยู่นะโอ้อัศจรรย์แท้หนออัศจรรย์แท้หนอ ไม่มีความคิดนึกอย่างอื่นไม่มีความอยากเด่นอยากดัง ไม่มีคำว่าพุทธลายบุคคลครูบาอาจารย์พระเก้าแล้วคนเราไม่มีนะนี่เราพูดให้ฟังตามความเป็นจริงนะนี่เป็นสถานที่มหามงคลนะนี่ถือว่าเป็นสถานที่มหามงคลที่สมบูรณ์บริบูรณ์วันนี้นะเราได้มาเปิดให้ได้เห็นละนี่ นี่ที่ว่าถ้ำพระภูเก้าลูกก็ไปถ่ายภาพเอาอยู่ข้างในแล้วถึงจะเป็นถ้ำเล็กๆเนี่ยก็มีบันไดขึ้นไปให้ถ่ายภาพอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แต่นี้ก็มาที่ที่หน้าถ้ำเพราะไม่สามารถที่จะไปไล่สดอยู่ในที่หน้าถ้ำได้เอ้ยในถ้ำได้เพราะว่ามันเป็นถ้ำเล็กๆและเสียงมันก็ก้องไม่เหมาะแก่การที่จะเผยแผ่ภาพนั้นออกมาให้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เลยใช้ข้างนอกเป็นสถานที่ที่เผยแผ่ธรรมะถ้ำพระภูเก้าเพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้เห็นว่าพุทธศาสนานี้เลิศประเสริฐที่สุด